นิทานอีสปเรื่องลิงกับแมว กาลครั้งหนึ่งแมวกับลิงเป็นสัตว์เลี้ยงอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน พวกมันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและก่อเรื่องร้ายกาจทุกประเภทร่วมกันเป็นนิจ สิ่งที่พวกมันคิดถึงเหนือสิ่งอื่นใด ดูจะเป็นเรื่องการหาของกินใส่ปากท้อง จะได้มาอย่างไรนั้นไม่สลักสำคัญสำหรับพวกมัน วันหนึ่งขณะที่พวกมันนั่งอยู่ข้างกองไฟเฝ้ามองเกาลัดเผาบนตะแกรงปิ้ง ก็เกิดปัญหาขึ้นมาว่าจะหยิบเกาลัดออกมาได้อย่างไร ข้ายินดีที่จะเอามันออกมา เจ้าลิงขี้โกงกล่าว แต่เจ้ามีทักษะในเรื่องพรรค์นี้มากกว่าข้า จงหยิบมันขึ้นมาสิแล้วข้าจะแบ่งให้เราทั้งคู่เอง เจ้าเหมียวเหยียดอุ้งเท้าออกไปอย่างระมัดระวัง เขี่ยถ่านบางก้อนออกแล้ว กระตุกอุ้งเท้ากลับมาอย่างเร็ว มันลองพยายามอีกครั้งคราวนี้เขี่ยเกาลัดออกมาได้ครึ่งทาง จนกระทั่งครั้งที่สามจึงคว้าเกาลัดออกมาได้ลูกหนึ่ง ทำเช่นนี้อยู่หลายครั้ง แต่ละครั้งอุ้งเท้าของมันเป็นต้องถูกไฟลวกอย่างสาหัส มันเขี่ยเกาลัดพ้นกองไฟเร็วเท่าไร จ้าลิงก็สวาปามหมดอย่างรวดเร็วเท่านั้น และแล้วเจ้านายของพวกมันก็เดินเข้ามา สัตว์ขี้โกงทั้งสองตัวรีบเผ่นหนี เจ้าเหมียวเหลือเพียงอุ้งเท้าที่ไม่เกรียมและไม่เหลือเกาลัดสักลูกว่ากันว่านับแต่นั้นเป็นต้นมา แมวก็พอใจกินแต่พวกหนูทั้งหลาย และไม่ข้องแวะกับคุณวานรอีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า พวกขี้ประจบมักหาประโยชน์จากความเสียหายของผู้อื่นเสมอ พุทธภาษิตนอนิกัตยาทนังหเรบุคคลไม่พึงหาทรัพย์ด้วยการคดโกง